สวัสดีพี่น้อง วันนี้เราจะพาไปเอาปลาซิวมาก้อยนี่พี่น้อง อันนี้เราไปพี่น้อง ผู้เฒ่าลงไปก่อน นี่พี่น้องปลาซิว จุกลุกนี่นั่น หลายแก่งมันพี่น้องเอ้ย โอ้โห
เดี๋ยวก่อน วางก่อน
บุเขาแย่งบ่เฒ่า
อ๋อไปทางหลังสิ
ทางหลังผมบ่ มีปลาข้อบ่เฒ่า
ลุกตาย
นี่พี่น้อง ว่ายังซ่องอยู่นี่ เจ้านั่นบอกเฒ่าบ่เอาบ่ตัวนี้
เอาหนึ่งก่อน
ตัวนี้จะเอาแยงสอดนะรถแล่นนี่ ตักลงไปแล้วเลย น้ำมันหงพี่น้องมาอยู่หมองเดียวเลย บ่เฒ่าแล้วเอา นะ ตัวนี้จะเอาแยงสอดเอาลงมาได้ปะ
อืม
เอาแย่งขาดบ่เฒ่า
เฮ้ย มานะ
บ่ขาดบ่ทิ่มแล้วนะปลาดุกเฒ่า มันเน่านะระวังจะเหยียบนะบ่แม่นปลาดุกนะ
ปลาเนาะ
อืม เบิ่งเพิ่นเอาพี่น้อง เบิ่งเฮาสิตัก มันก็ลีกันได้มันกันนะ
อืม เห็นก็จะกิน
เบิ่งพี่น้อง พอป่ะสำนี่
เดี๋ยวหาน้องใหม่ก่อน นี่ขุม
มีจักคุม หลายขุมอยู่พี่น้อง
เอาเอาเอานั่นมานำเลย
เออ
โอ้สิบินเข้าไปหา บ่หลายเท่าในหัน
นั่นหลายกว่านะพี่น้อง นี่เก็ตแอค ขึ้นมาตายเทิง ก็รักคือกันนะมันก็ได้
ขึ้นมาตายตายสิตาย น้องนั่นหลายกว่า
ไปเอาน้องน้อยผม
เดี๋ยว
สบายเลยพี่น้องในบ้านไอ้นี่ บ้านเราหนาดบูดแนวกิน ยำแรงได้พี่น้อง ยำพลแรงบุอึด นี่พี่น้อง กินก้อยปลาซิว ก็ปลูกไว้น้ำคะน้าเลยพี่น้องคะน้าใหญ่ๆอ่ะ ขั้นในแม่นเบิดเลยพี่น้องหมกถั่วเขาจะปลูกไว้ พอเลยพี่น้องครับมัน ในลายเลยพี่น้อง แดดขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำเที่ยง ไปเอาน้องน้ำผับปะ นี่พี่น้องปลาซิวไปเอามาเมื่อกี้นี่ นี่เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นล่างให้นะเอาไปใส่หมูแดงพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเที่ยงตอนเที่ยง <laughs> พันวางหมูแดงพี่น้องมันอยู่สูง นี่พี่น้อง กำลังรอหาหมูแดงอยู่พี่น้อง พ่อเฒ่าขึ้นใส่หมูแดงอยู่พี่น้อง ตกเริ่มแถวเด้อ เราเห็น
อ้าวบาดนี้ เต็มหัว
เดี๋ยวพี่น้อง ทั้งไข่ทั้งยังมัน งดไข่อยู่แถวเอ้ย พ่อเฒ่าขึ้นใส่หมูแดงอยู่พี่น้อง ตกเริ่มแถวเด้อ เราเห็น
อ้าวบาดนี้ เต็มหัว
เดี๋ยวพี่น้อง ทั้งไข่ทั้งยังมัน งดไข่อยู่แถวเอ้ย
บ่แหลก
ข้าวคั่วบ่ใหม่ข้าวคั่วให้มันใหม่
ไม่ใหญ่ก้อยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหัวแดงมาให้แล้วก้อย ไปผู้สาวน้อย สาวน้อยลูกเฮากับผู้ชายสำนี่แหละ กำลังดื้อ
ๆด่าเก่งคือหยังนี่
ดื้อขนาดลูกเฮานะ
ดื้อ
นี่พี่น้องไม่ใหญ่เป็นก้อยจะกิน
นี่
มดแดงเต็มคอเพิ่น
ว่าขึ้นไปชนข้างบน
เอากูแดงอย่างนี้นะมีแม่เป้งได้
อืม
นี่มีแต่ไปเป้ง
เขาไปแย่ในหนาค่อยนั่นเขาเดียวเอามือเขาเดียวเอามืออยู่อยู่อัน
เมียน่ะก็มาบ่แต่
เพราะ
มีบ่ที่หางมดแดง
เมืองไทย
มานำกันเอา
เขามีอยู่ไป
สองคนเลย
เออ อืม
ช่วยห้าพัน หมูแดงน้อยๆได้
อ๋อ
เขาว่า
เป็น
อืม
อาหารชั้น
ตาแซ่บ
พี่น้องเอ้ย
สูงชั้นสูงอะไรเล็บเพราะเราไม่ได้กินเด้อ
แต่แซ่บเลย
มันตายเนาะ
เออ
เสียแต่ไปนัวมันบ่อยากเปื่อย
เฮานะไปแย่บ่ได้ดอกเฮาน่ะ
คือหาคือ
ตัวนั้นก็เปื่อย
คือผมน่าสิไป
แต่แซ่บบ่ได้กินเฮิงเลย
ไม่แซ่บก็ได้
อยู่กรุงเทพบ่ได้กินเป็นปีสองปี
ลูก อืม
<laughs> ก็ไปที่อยู่
เออ
ลูกคนน่ะอยากกินแกงหน่อไม้
อยู่กรุงเทพบ่
อืม
เด้หน่อไม้นี่เขาไปหากันทางเดนอมันเกิด
เออมันเขียว
เขาค่อยเขาสั่งแล้วต้องค่อยแล่นลงทุนและหน้าลุมคุณเลยไปหาหน่อไม้
อืม
คือมื้อใดเขาสั่ง ไปหาค่ะได้บ่ชั่วโมงหนึ่งก็ขึ้นมา
แซ่บอยู่แล้วพี่น้องแม่ตู้มันเฮ็ด
ย่านแต่เอ็ม
ตัวเอ็มเรา
อยากกินเอ็มเอ็มเลย
พริกดิบซอยลงใส่กิน
อืม
เอาเอา
กระโดนเด็ดเด็ด
ได้เนาะ
อืม ผักกระโดนเลย
เอากระโดนบ่มีกระโดน
ไปพี่น้อง กินกินกินอยู่หลุมหรืออยู่เถอะ
มีมันหักไกล อืมพริกดิบ
มาพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง แล้วแหละพี่น้อง
นี่ปิ้งลงไปกิน
ก็ปลาซิว
มาเลย ไว้เรา
กินเลยได้กินกันแล้วก็กินกันแล้ว
เอา จงไว้ให้เราถ้วยหนึ่ง
เอาไว้ถ้วยนี้
พักยังพอมีน้ำมากินได้ก็ไปชิวนะฮะนะแม่
ตักเลยพี่น้อง
เจ้าเขาไว้ได้ทงกินได้เบิดพักยังค่ะ
<laughs>
อันนี้ดิอันนี้
กินกินมากิน
ลงมือเลยได้
ลงมือเลย
ลงกินเลยแล้ว
กินนะแม่
ความแซ่บบ่ต้องห่วงเลยแซ่บไปแล้วมันเป็นตู้ก้อย
มีมีบ่ใบอ่อนตัวนี้นี่ก็นี่นี่
กุกเดือกุกเดีย
อืม
มาแล้วแม่เจ๊มาซีมากินนิดบ่
แจ้มาเด้อ กินนี่ขวเอาแล้ว
เอาบ้านเฮามีเบื่อยังบ่มีแค่นี้เนาะ
ไม่เต้าไว้ที่ผมมีเลย
อืม
บ่มี
ได้ปิ้งเนี่ยเอาลงเลยนะ
มันแซ่บพี่น้อง
ยังบ่มีแค่นี้เนาะ
ไม่เต้าไว้ที่ผมมีเลย
อืม
บ่มี
ได้ปิ้งเนี่ยเอาลงเลยนะ
มันแซ่บพี่น้อง
พักยังเจ๊
กินได้อะไรก็ได้
ผักอ่ะ
ตุ่ม
เออกบยอดอันนี้กินได้
อืมโอ้ตูม
เจ๊เราหูเลย
จุ่ม
อืมผักเอา
กบยาคิ้วก็กินได้กับก้อยน่ะบ่แพ้ท้อง
จังหวะ
ยอดยาคิ้วน่ะ
เออ
โอ้ยบ่ได้ไปพิษท้องบ่ได้ไปหยังเลยกินบ่
จ้า
เครือต้นไม้เขาก็กิน
เออ
มันเครือต้นไม้โคกไรเครือต้นไม้ต้นน้ำพุ่น
หมูเฒ่ากินเหือแตก
อืม อีนางว่าบ่กินไก่ย่าง บ่กินยาพวกนี้ไม่ปัดหมากเลยบอก
ไปหาเอาเอาแน่นะบ่มีบ่มีบ่มี
เมื่อไปขี่รถพู
ไปนอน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 มาเนี่ย
นี่พี่น้อง
ไปลัดอายอดไป
นอนกินได้กินนมเบิดเลยไปบ้า
เออแม่แม่
ลูกอีก
เดี๋ยวพี่น้อง
แม่แม่แล้วให้ลูกอีก
ครับตูมพี่น้อง
มันต้องแบบว่า
กินรถเขานะมันบ่ได้หมด
เนาะมี
ห่อรถพักน่ะกินได้เบิดบ่ได้เบื่อ
ดอกเขา
พักอีกยังนะพักตีนหงตีนหูกินไม่เป็นเนาะมันบ่มี
ดอกอ่ะ เออ
ยามพยายามดำนาน่ะหลายโพดพักตีน
น้ำ ทุ่งน้ำโคกยอดได้อ่อนก็ฮักมากินหมดเลยได้อ
บ่
มาเถอะเฒ่าเอ้ย กูได้รถหุ่นใดนี่ก็ได้ บานาโพบอกว่าคอยดูดน้ำป้าไว้เด้อ ค่อยดีอยู่
ไอการไอการพันมาลูก
จักหน่อยอากาศแน
อันนี้เอิ้น่ห้าทองเถื่อจักเข้าชิมาแล้วบ่จัก
มาฮะ
อืม
สองปี
แม่ตู้มันกินอยู่เทิงบ่พี่น้อง
สองปีแล้วยังกินนมอยู่
<laughs> มันกินอยู่เทิง
เราบ่กินข้าว
เออ
บ่กินข้าวให้มัน โตกระจิ้วแบบบ่กินข้าวเลยกระจิ้ว
แล้วบ่าวแซ่บอยู่บ่
กระจิ้วได้ออก
ฮะ <laughs> บ่ได้กินเดิงเลยเนาะ
กระจิ้วก็ไม่ได้ บ่กินน้อยเลย
อืม
อันนี้เขาบ่ได้ใส่
คนตัวน้อย
หักกูน้อยนี่แข็งแห้งเลยเนี่ย
มองเขาใส่มองแห้งใส่ปลา
คนตัว
แล่น
หมึกแห้งเป็นละแซ่บ
น้อย ตัวเราน้อย
อืม
เออตัวแม่นนะ
ตัวใส่มองบ่แม่ตู้
อืมเขาเป็นใส่มองจะได้ปลาเหรอ
พวกนี้มันมันผัง
บ่ได้ใส่เขาคาเห็ดเวียก
ค่ายด้วยอยาก เพิ่นแหละเฮาสิมาช่วยเพิ่นให้ให้เพิ่นแล้วจากสิพาเพิ่นไปหา ให้พาเพิ่นไปหากินนะ ตอนเพิ่น
นี่เป่ามองกับสองเป่า
สองปีนะแขวยังบ่เต็มปากมีแขวนะปากมันเลย
อืม อืม
สองปีแขวยังบ่
เออ แก้วด่านปรุงมากับมันเลย
เออ
เลยพี่น้องเด้อตอนเที่ยงเด้อนี่ นี่
แล้วน้ำปรุง